รีวิวเที่ยวงานบุญบั้งไฟยโสธร EP 2 มาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาจุดบั้งไฟนะคะทุกคนบรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยบอกได้เลยว่าคนเยอะมาก
คน แต่คนหลายปานใดเฮาก็สู้เด้อจ้า
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้เห็นบั้งไฟแบบนี้ทุกคนครั้งแรกในชีวิตของมิวเลยนะคะ
ระหว่าง
ที่รอเขาเอาบั้งไฟขึ้นนะทุกคนเฮากะสิมาถ่ายรูปกันก่อน หามุมถ่ายรูปถ่ายคลิปไปนะคะ คนยโสธรคือน่ารักมากๆ ยิ่งใกล้ถึงตอนจุดนะทุกคนคือฉันตื่นเต้นมาก เดี๋ยวไปดูตอนเขาจุดเลยค่ะ เสียงดังอลังการมาก นี่ขนาดไม่ใช่ลูกที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคน ระหว่างที่เรากำลังดูบั้งไฟอยู่นั้น ทุกคนดูสิมิวเจอใคร คิวเทโอป้า
คิวเทโอป้า
มาทำคอนเทนต์เที่ยวคนเดียวนะคะ ที่ยโสธรก็เลยได้มีโอกาสไปถ่ายคลิปนำเพิ่นพี่น้อง
ครับผม
โอ้ร้อนมากครับ โอ้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ
ได้ฟังนี้ผมถ่ายฟัง
สายสิญจน์วงคำเหลา ไปที่ฐาน อ๋อจริงเหรอครับ สายสิญจน์วงคำเหลาไปที่
สุดยอด
โอ้ยขอบคุณครับผมจากช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
อันนี้ช่องมิวมารีวิวค่ะ
มิวมารีวิว เคยดูบั้งไฟไหมครับ
ไม่เคยค่ะ อันนี้ครั้งแรก
เอาจริงเหรอดูแล้วรู้สึกยังไงครับบั้งไฟ
รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มาก ไม่เคยเห็นเลยตกใจใช่
เห็นครั้งแรกเหมือนกัน
แต้มบุญวันนี้ใช้หมดแล้วค่ะ คุ้มสุดๆ เพราะว่าเจอคิวเทโอป้า
จับมือหน่อยครับครับโอ้สุดยอดเลย
โอ้ยจริงเหรอขอบคุณครับ
ดู เป็นคนเชียงราย
เชียงรายโอ้
ใช่
nice เชียงราย
ใช่เห็นแล้วดูแล้ว
ไปดูหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่
คิวเทโอป้าตัวจริงคือน่ารัก friendly แล้วก็หล่อมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธรนะทุกคนก็ประทับใจมากเลยนะคะ คนยโสธรคือน่ารักมากม่วนแฮงพี่น้องเป็นอีกทริปหนึ่งนะคะที่มิวชอบมากๆสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณชาวอีสานเด้อที่ซอยกันสืบสานประเพณีดีๆ
ขา ก็ สุด
มาฮอดจนทุกมื้อนี้ และทริปต่อไปจะไปที่ไหนฝากติดตามช่องมิวมารีวิวด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย